ปฏิบัติการที่ สอง การทดสอบกำลังรับแรงเฉือนโดยตรงของเหล็ก เครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบ หนึ่ง เครื่องทดสอบอเนกประสงค์ สอง เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ สาม อุปกรณ์ให้แรงเฉือนโดยตรง วิธีการทดสอบ นำเวอร์เนียร์มาวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของหน้าตัดเหล็กบริเวณที่จะเฉือนอย่างน้อยสองครั้ง และหาค่าเฉลี่ย วิธีการทดสอบแรงเฉือนแบบเดี่ยว นำชิ้นงานไปติดตั้งในอุปกรณ์ให้แรงเฉือน ดูตำแหน่งว่าเหมาะสมหรือไม่ โดยให้แน่ใจว่าได้ติดตั้งอุปกรณ์ให้มีการเฉือนอย่างสมบูรณ์ แล้วจึงทำการจับล็อกให้เหล็กอยู่กับที่ หลังจากนั้นจึงเลื่อนหัวกลของเครื่องทดสอบมาสัมผัสกับหัวของอุปกรณ์ให้แรงเฉือนอย่างแนบสนิท ให้มีค่า P-load ไม่เกิน สองร้อย กิโลกรัม เราจะมาดูหน้าจอที่ให้ดูข้อมูล จัดการ Set Zero แล้วให้เครื่องทำงานได้ เมื่อเครื่องทำงานก็จะเริ่มมีแรงกด ทำให้กราฟพุ่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อตัวเครื่องทำแรงที่สูงที่สุดที่เหล็กจะรับได้ เหล็กก็จะเกิดการแตกหักเป็นสองท่อน หลังจากเหล็กขาดออกจากกัน ให้เราจดบันทึกค่าน้ำหนักที่สูงที่สุด วิธีการทดสอบแรงเฉือนแบบคู่ เริ่มต้นเราจะนำเหล็กสอดเข้าไปในหัวกด ดูตำแหน่งให้เหมาะสม และจึงขันล็อกปรับให้หัวกดกับตัวเครื่องชิดกัน ในส่วนของหน้าจอคำนวณ เมื่อเริ่มต้นให้ set zero ทุกช่อง เมื่อพร้อมแล้วจึงกด Start เพื่อเริ่มการทดสอบ เมื่อเครื่องทำงานก็จะมีแรงกดที่ทำให้กราฟพุ่งเรื่อยๆ เมื่อตัวเครื่องทำแรงสูงสุดเท่าที่เหล็กจะรับได้ เหล็กจะเกิดการแตกหัก เราจะจดค่าพีคเพื่อนำไปคำนวณต่อไปค่ะ วิธีการคำนวณ ช่อง cross sectional นะคะ เราจะใช้สูตร pi r กำลังสองในการหา ก็คือ pi คูณ แปดจุดห้าห้า หารด้วย สอง ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ข้ออื่นๆก็ทำเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นค่า maximum shear load นะคะ ก็คือค่าที่เราได้มาจากการทดลองว่าเหล็กรับน้ำหนักได้สูงสุดเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นค่า shear strength จะหาได้จากการนำเอาค่า cross sectional area หารด้วยค่า maximum shear load เราก็จะได้ค่า shear strength ค่ะ สุดท้ายในส่วนของช่อง average shear strength หรือค่าเฉลี่ยนะคะ เราก็จะเอาคำตอบของช่อง shear strength ที่เราคำนวณได้ของทั้ง สาม กลุ่มมาบวกกัน แล้วก็หารด้วย สาม ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ในส่วนของขั้นตอนในการคำนวณงานเหล็ก ขอบคุณค่ะ